สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาทุกๆท่านนะครับ มาดูสาวน้อยนะฮะ ทายาทดาวเหนือนะครับวัยสิบแปดเดือนนะครับ นี่ ตัวนี้เลยเห็นไหมครับ อันนี้แม่เขานะครับ สูงเท่าแม่แล้วนะ เห็นไหม นู่นไปทางนู้นแล้วนี่ นะครับ นี่ครับตัวนี้เลยนี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ ดูหน้าตา นี่คือแม่เขานะครับ นี่อันนี้แม่เขา ชื่อ นี่ และนี่คือ หน้าตาของ ดวงดาวนะครับ เจ้าดวงดาวทายาท ดาวเหนือนะครับวัยสิบแปด วัยสิบแปดเดือนนะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ นี่จากภาพนะครับ นี่ และนี่ทายาทนี่ครับ ไปแล้วไปหาแม่แล้วเห็นไหมสูงเท่าแม่แล้วครับ สูงกว่าแม่ด้วยครับ แม่สูงร้อยสามสิบสามนะครับ แล้วนี่ดู ดูนะครับ ว้าว สุดยอดครับ สาวน้อยวัยสิบแปดเดือนนะครับ ทายาทเจ้าดาวเหนือครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ